ครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการมวลขอบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง วันนี้ยังอยู่พิกัดอยู่แก่งพิสมัย อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม อยู่ใจกลาง โขดหิน ของลุ่มแม่น้ำโขงนะครับลำแม่น้ำโขงครับ รอพระอาทิตย์ตกดินนะครับที่บริเวณ แม่น้ำโขงพอดีครับพี่น้องผม นะครับพิกัดอยู่แก่งพิสมัยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ ตอนตะวันจะตกดินนะครับนี่คือเกาะแก่งหินที่น้ำ แม่น้ำลำน้ำแม่น้ำโขงครับเพิ่น บกนะครับก็คือ นะครับบริเวณที่เป็นเกาะนะครับ ของลำน้ำโขงนะครับพิกัดอยู่ที่แก่งพิสมัยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิงกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม พระอาทิตย์กำลังจะอัสดงนะครับฝั่งตะวันตกของแก่งพิสมัยครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องเคยเห็นแต่พระอาทิตย์ขึ้นที่อำเภอโขงเจียม ตะวันขึ้นที่โขงเจียมมาเบิ่งตะวันตกดินที่อำเภอโขงเจียมครับพี่น้องผม สวยงามมากเลยครับเราจะเริ่มนับถอยหลังกันครับพี่น้องผม จะ นับถอยหลังกันครับผม นี่เฮามานับถอยหลังกันนะครับกับบรรยากาศแม่น้ำ นะครับที่ลำน้ำโขงครับพระอาทิตย์ตกดินที่ บริเวณนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงพิกัดแก่งพิสมัย แถบผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ใกล้จะตกดินแล้วครับผมจะอัสดงแล้วครับพี่น้องผมจะอับแสงแล้ว พระอาทิตย์จะอับแสงนะครับ นี่โอ้ยสวยงามครับพี่น้องผมเป็นบรรยากาศที่สวยงามของ แม่น้ำโขงครับพระอาทิตย์ตกดินที่อำเภอโขงเจียมนี่ นะครับของช่องมายศพาเที่ยวครับพี่น้องผมมาติดตามน้ำกันครับพี่น้องครับพระอาทิตย์ตกดินที่บริเวณใจกลางของแม่น้ำโขงแก่งพิสมัยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผมอ่านี่นี่นี่นะครับ แสงกำลังจะอับแสงจะริบหรี่ลงจะอัสดงลงใน ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับผม นี่ ตะวันขึ้นที่โขงเจียมมาเบิ่งตะวันตกดินที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม นี่ที่เห็นต่อหน้านี่คือแม่น้ำโขงนะครับริมฝั่งน้ำโขง ที่จะไหลลงไปสู่แม่น้ำโขงแล้วก็ ผ่าน แม่น้ำอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ อ่า ได้บรรยากาศแห้งครับพี่น้องผมนี่ ได้บรรยากาศอันนี้คือ แก่งพิสมัยนะครับแก่งพิสมัย อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่พระอาทิตย์กำลังจะอัสดงครับนี่ มาดูพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์จะตกดินครับพี่น้องผมนี่อ้าว ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับ มหายศพาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศของพระอาทิตย์อัสดงครับ นี่อันนี้คือบริเวณพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับอ่าได้บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศที่สวยงาม ผ่านมาแล้วสามนาทีเกือบเข้าสู่นาทีที่สี่ครับพี่น้อง นี่พระอาทิตย์กำลังจะลาลับนะครับ ขอบไม้ขอบเขานะครับลำเน่าไพร่นะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้ามาลุ้นนำกันครับพี่น้องผมจะได้จักนาทีนะครับขณะนี้ผ่านไปแล้วสี่นาทีนะครับ ยังเห็นแสงพระอาทิตย์ลำไรอยู่นะครับนี่ ยังไม่ลงยังไม่ลงอีกนิดเดียวครับพี่น้อง ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับผมแม่น้ำโขงแม่น้ำสายนานาชาตินะครับแม่น้ำสายนานาชาติพิกัดอยู่แก่งพิสมัยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่เอาเบิ่งนำกันครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากเลย นี่บริเวณบริเวณนี่กำลังจะอัสดงจริง ๆ ครับ ลาลับขอบโลกไปแล้วนะครับพระอาทิตย์โอ้ยสวยงามครับพี่น้อง จะถึงห้านาทีนี่จะลับขอบฟ้า สุรารัยของพระอาทิตย์นะครับเคยเห็นแต่พระอาทิตย์ขึ้นที่อำเภอโขงเจียมผาชนะใดอำเภอโขงเจียมนะครับมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน ที่แก่งพิสมัยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่นะครับโอ้ยสวยงามครับพี่น้องผมบรรยากาศมีแต่ความสดชื่นนะครับ เย็นสบายนะครับท่ามกลางบรรยากาศนะครับ ที่โรแมนติกนะครับ โอ้ยสวยงามสวยงามครับพี่น้องผม สวยงามครับสวยงาม สวยงามสวยงามครับพี่น้อง สวยงามนี่พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า พระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้าครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันอ้าวนะครับ อีกสักครู่ อีกไม่นานเกินรอครับพี่น้องผมนี่นะครับ แสงที่มีอยู่ก็จะลาลับไปนะครับ เป็นความสวยงามครับพี่น้อง ตรงข้ามนี้คือรีสอร์ทนะครับ แก่งพิสมัยผาแต้มแอนพิสมัยนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผมอ่ะเบิ่งนำกันนี่ครับเอ้าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องมหายศพาเที่ยวในเด้อครับพี่น้องผม ฝากนำแน่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พระอาทิตย์ตกดินที่แก่งพิสมัยนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ